ประคองจิตของเราให้ดี ให้อยู่ในกายในจิตตลอดเวลา เมื่อเรายกระดับจิต พ้นจากสามัญไม่ได้ก็ให้อยู่ในสามัญจิต จิตที่ปกติ ไม่ต้องคิดปรุงแต่ง สภาวะใดๆ ยิ่งทำจิตสงบมากเท่าไหร่ ย่อมนำสุขมาให้มากเท่านั้น จิตจิตตะโต การฝึกจิต มันเป็นมงคล ต่อมนุษย์ ผู้ปฏิบัติธรรม ทั้งฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์ ถ้าจิตเราไม่ฝึกฝนให้ดี จะเตลิดไปได้ง่าย จะตกเป็นทาส ของความโลภโกรธหลงตลอดเวลา เมื่อจิตไม่ดี สติมันก็ไม่ดี การระลึกตัวอยู่เสมอในการกระทำ ไม่มี พอไม่มีมันก็ผิดพลาด มากมายหลายประการ เป็นสิ่งที่พร่องเป็นสิ่งที่ขาด เป็นสิ่งที่ไม่ได้นำมา ซึ่งความปิติสุขใจ นั้นเราจะต้องฝึกฝนจิตของเราให้ดี ตลอดเวลา มุ่งพัฒนาจิตของเรา ให้ก้าวไปข้างหน้าตลอด อาตมาสอนทุกคนอยู่ตลอดเวลา ว่าต้องพัฒนาจิตของเราเนี่ยอย่าให้ตกต่ำ ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้น ด้วยคุณธรรมคือความดีที่เรากระทำมันถึงจะนำเราเนี่ยให้หลุดพ้น จากวิบัติวิบากทั้งหลายที่มีอยู่ในภพนี้ชาตินี้ ที่เราปฏิบัติกันมา ก็หวังเพื่อความหลุดพ้นหวังที่เข้าถึง พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเข้าถึงแก่นแท้ ของคำสอนของพระพุทธองค์ มุ่งหวัง พึ่งความสำเร็จ ความดีความบริสุทธิ์ เพื่อไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดพบ ความทุกข์อีกต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การฝึกฝนจิตจึงเป็น ปัจจัยสำคัญเป็นเหตุเป็นผล ที่ควรนำมาฝึกฝนตลอดเวลา อย่าปล่อย ให้เวลามันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ เวลาที่ผ่านไปเราเรียกกลับไม่ได้ เราเรียกคืนมาไม่ได้ เมื่อมันหมดเวลาถึงการที่เขากำหนดยิ่ง ต่อรองไม่ได้เราต่อรองกับพญามัจจุราช หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของอุปาทินกสังขารและอนุปาทินกสังขาร สังขารที่มีใจครองสังขารที่มีใจครองเรา ไม่สามารถที่จะ บงการหรือชี้เป็นชี้ตายถึงความไม่เที่ยงได้ มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเราค้านไม่ได้ นั้นเวลาที่มันจะผ่านไปอย่าให้ผ่านต้องหาค่าหา ประโยชน์กับเวลาที่จะผ่านไป นี่แหละเขาเรียกว่าบุคคลที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท บุคคลที่ ประพฤติปฏิบัติ เชื่อตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าเป็นห่วงนักเป็นห่วงหนาเป็นห่วงเหลือเกิน กับพุทธบริษัทของพระองค์ ที่ยังคงเวียนว่ายตายเกิด ทั้งฝ่ายสมณะชีพราหมณ์ฝ่ายคฤหัสถ์ อุบาสกอุบาสิกา พระองค์ไม่ใช่ห่วงแค่ความเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงห่วงไม่กระทั่งหมู่สัตว์น้อยใหญ่ หวังให้สรรพสัตว์ ทั้งที่ เป็นฝ่ายมนุษย์ เป็นเดรัจฉาน เป็นเปตวิสัยเป็นอสุรกายให้พ้นทุกข์ทั้งหมด เปรตอสุรกายเดรัจฉาน มันต้องหวังพึ่งพวกท่าน พระเจ้าบอกเมื่อพวกท่านได้ประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงแก่นแท้ แห่งธรรมแล้ว เวลาท่านปรารภธรรมก็ดี การประพฤติปฏิบัติของท่านก็ดี บรรดาหมู่สัตว์เหล่านั้นเดรัจฉานเหล่านั้นเปตวิสัยเหล่านั้น บรรดาสัมภเวสีทั้งปวง ที่ยังมีเวรมีกรรมเวียนว่าย อยู่ในสิ่งพบที่มองไม่เห็นเขา มองถึงการประพฤติปฏิบัติของ ผู้ที่เรียกตนเองว่าพุทธบริษัท และเขาเชื่อว่าพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า จะต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเป็นแก่นเป็นเสาของเขาที่จะเกาะและพักพึ่งพิงได้ หวังจะอาศัยกระแสธรรมกระแสพรหมจรรย์กระแสความดี ของเราพระภิกษุสงฆ์ ของเราคฤหัสถ์ ที่เป็นนักปฏิบัติ ได้อุทิศ ได้มีเมตตา ต่อพวกเขา เขาจะอาศัยบุญของพวกท่านเพื่อให้หมดวิบากหมดกรรม ไปจุติใหม่ เพื่อจิตเขาจะได้ชื่นชมยินดี ในข้อวัดปฏิบัติคุณธรรมของพวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านเนี่ยไม่ได้ทำน้ำตาของเขาจะไหลไม่ขาดสายแม้แต่วินาทีเดียว เขาจะคิดว่าเขาเสียใจมากๆเขาอุตส่าห์เกิดมาอยู่ในท่ามกลาง ผู้ปฏิบัติผู้เป็นศาสนทายาท ของพระพุทธองค์ เขาอุตส่าห์เกิดมาท่ามกลางพุทธบริษัท ที่เขาหวังที่จะพึ่งพิงได้เป็นเสาเป็นหลักของเขาได้ หวังอานิสงส์เหล่านี้เพื่อเขาจะได้หมดเวรหมดกรรมหมดภัยวิบัติไปจุติแก้ตัวความเป็นมนุษย์ เขาจะได้ประพฤติปฏิบัติ ให้ก้าวล่วงพ้นจากสามัญสัตว์ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เขาจะทำให้หลุดพ้น น้ำตาที่เขาไหล น้ำตาที่เขาหล่นลงมา วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า เราผู้นักปฏิบัติลองคิดสักนิด ลองคิดถึงพวกเขาสักหน่อยเถอะ เราจะรู้สึกไงถ้าเราเป็นแบบพวกเขา สมมุติว่าเราจะไปพึ่งคนคนหนึ่ง ที่เขาจะต้องให้ความช่วยเหลือเราได้ แต่เขาไม่มองเราเลย เขาไม่ช่วยเราแม้แต่น้อยแต่นิด ความรู้สึกเราจะนึกยังไง พวกเขาเหล่านั้นนับถือเราเปรียบเสมือนพ่อแม่ ญาติบรรพบุรุษ ของเขา ผู้สืบสายของเขา เพราะสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นเปตวิสัยเหล่านั้นอสุรกายเหล่านั้น วิญญาณที่เวียนภพเวียนชาติอาจจะเป็นพี่เราน้องเราญาติเรา ความเกี่ยวข้องเกี่ยวดองที่มีมา อันนานนมทับถมเป็นทวีคูณไม่รู้ว่ามันเป็น10 ชาติ100 ชาติพันชาติหมื่นชาติก็ตาม ถ้าเป็นตัวเราจะเศร้าแค่ไหน เมื่อรู้ว่าไม่มีโอกาสแล้ว ที่เราจะสามารถยืนเด่นได้ที่เราจะไปขอพึ่ง คนที่เราเคารพถือหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราพึ่งใครไม่ได้เหมือนเราอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เหมือนโลกนี้ไม่ใช่ของเราแล้ว เราไม่สามารถแก้ตัวได้แล้ว ไม่สามารถที่จะ เป็นไปดังใจที่เราคิดได้ เราจะเสียใจแค่ไหน บางคนอย่าลืมว่า เมื่อไม่สมหวัง เสียใจขนาดหนัก ขาดสติ ขาดสมาธิขาดปัญญาก็ทำอะไรต่อมีอะไร แม้จะเสียใจก็จะสายเกินไปเมื่อได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ถ้าท่านทั้งหลายจะได้ประพฤติปฏิบัติ ตามที่ผมได้สอนถึงความเป็นองค์ฌานก็ดี อภิญญาวิชาทั้งหลายจะต้องเกิดมีแก่ท่านท่านจะได้มองรู้เห็นพวกเขาเหล่านั้น และท่านจะรู้เลยว่าชีวิตท่านเกิดมาในครั้งนี้จะไม่เสียชาติเกิดเลยท่านจะได้บำเพ็ญประโยชน์อย่างมหาศาล ให้กับบรรพบุรุษของท่านญาติของท่านพี่ของท่านน้องของท่านผู้มีความเกี่ยวข้อง เพื่อนฝูงแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของท่าน เรายังเข้าจิตใจไม่ถึงเขาแน่นอนเราอาจจะไม่รู้แต่เมื่อเราได้เข้าไปถึงจิตใจของพวกเขาเนี่ย มันอดไม่ได้ที่จะสะท้อนใจอาทรจิต มันอยากให้ท่านนึกสักหน่อย ว่าวันเวลาที่มันผ่านไปท่านสร้างอะไรให้เกิดประโยชน์ ท่านมีบุญอะไร ยามที่จะอุทิศให้เขาถึงได้ที่ท่านไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมเรื่องของโลก การที่ไม่รู้จักให้ใครๆเลย ทั้งทางโลกทางธรรมท่านก็จะไม่ได้อะไรในทางโลกและทางธรรม แต่ถ้าท่านรู้จักให้ ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีไมตรีเกื้อกูลอนุเคราะห์ ทางธรรม ชี้แนะนำให้ตั้งอยู่ในสิ่งที่มีเหตุมีผล สั่งสอนให้ก็ตั้งอยู่ในคุณงามความดีตามพระธรรมคำสอนเจ้า สิ่งเหล่านี้เป็นบุญ เป็นมหาบุญเป็นอภิมหากุศล เมื่อท่านตั้งจิตนี้อุทิศปุ๊บถึงปั๊บ พวกเขาเหล่านั้นยกมือสาธุจะเป็นกบเป็นเขียดเป็นนกหนูหมากาไก่ แม้กระทั่งลูกเทวดาเทพพยดา จะชั้นไหนก็ตามย่อมสาธุในบุญของผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ใช่เฉพาะพระภิกษุสามเณรแม้ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตามเพราะบุคคลเหล่านั้นสามารถประพฤติปฏิบัติเข้าสู่ถึงความเป็นอริยชนอริยบุคคลได้ เขาชื่นชมยินดี เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เขารอท่านอยู่ แล้วท่านน่ะทำอะไร บุคคลที่จากไป หากจะรออะไรจากท่าน แม้เขาจะ รู้ว่าอาจจะสิ้นหวังแต่เขาก็จะรอ วันหนึ่ง ตระกูลของเขาโคตรของเขา พี่ป้าน้าอาลูกหลานเหลน ย่อมมี บุคคลที่จะต้องดีเป็นเพชรเม็ดงามแห่งตระกูล เขารอ แต่การรอแล้วรอเล่าทับถมนานทวี ไม่รู้ว่ากี่สิบปีร้อยปีพันปี ท่านลองคิดดูว่าเขาจะทรมานน้ำตาที่เขาไหล อาจจะมาก เท่ากับน้ำในคลองน้ำในแม่น้ำ ถ้ามันเป็นกับเป็นกันเป็นอสงไขย แต่เขาไม่มีทางเลือกรู้ไหม เขาต้องรอ เพชรเม็ดงามแห่งตระกูลโคตรของเขา เหมือนพวกเรา ชาวมนุษย์ชาวสรรพสัตว์ชาวโลกทั้งหลาย ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ก็รอความเกิดความมี อุบัติขึ้นแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา และพวกเขาเหล่านั้นก็ได้พบเราก็ได้กระแส แห่งสมบัติเหล่านั้น ได้ประโยชน์จากอริยทรัพย์ ซึ่งเป็นคำสอนเหล่านั้นมาด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ารอกันมานานแค่ไหน เห็นไหมว่าการรอ พระพุทธเจ้าจะอุบัติเกิดขึ้นสักองค์หนึ่งไม่ใช่ปีครึ่งปี2 ปี10 ปี100 ปีพันปี เป็นหมื่นปีแสนปี สี่อสงไขยแสนมหากัป กัปหนึ่ง เขาบอกว่ายาว3 โยชน์กว้าง3 โยชน์สี่เป็นลูกสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูงขึ้นไป3 โยชน์100 ปีเทวดา เอาเม็ดงามาทิ้งไว้เม็ดหนึ่ง ก็คิดดูเถอะเม็ดงาเม็ดหนึ่งมันแค่ไหนกว่าจะเต็มเนี่ย แน่1 กัป กว่าจะได้แสนกัปสี่อสงไขยอีก อสงไขยนึงเท่ากับ500,000 กัปเท่ากับ1 อสงไขย กว่าจะอุบัติขึ้นมาเพราะนั้นเราเมื่อเกิดมันเขารอเราเขารอเราจน เนี่ยเขาได้พบเราแล้ว ญาติเราเนี่ย บรรพบุรุษเราเขารอเรา เขาพบเราแล้ว เขาพบตระกูลของเขาแล้ว เรารู้เลยนะสิ่งที่เราเจอนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยใหญ่ สัตว์ที่เราเคยเห็นสัตว์ที่เราเคยดู นั่นแหละบุคคลที่รอเรา จะเป็นนกหนูมากาไก่กิ้งเกืองูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์เล็กสัตว์น้อยกุ้งหอยปูปลาอะไรก็ตาม ทำไมเราไม่รู้เพราะเราไม่มีฌาน ทำไมอาตมาต้องให้ทุกคนฝึกฌาน เพราะฌานมันจะทำให้จิตเจตสิกจิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากกายวิญญาณเป็นจิตที่สะอาดบริสุทธิ์สามารถรู้เห็น การล่วงหน้าและย้อนไปข้างหลังได้ นี่วิตกวิจารทำไมต้องให้มี หมายถึงว่าให้ท่านดูดีดูชั่วแล้วชั่วท่านไม่ทำท่านทำแต่ดี ก็ความดีเหล่านั้นแหละ มันเหมือนสิ่งที่จะไปเจรไน จิตของท่าน ให้สะอาดให้หมดจดให้ใส เหมือนเพชรที่ดูแล้วงามทุกเหลี่ยม เนี่ยสิ่งเหล่านี้สอนให้กับพวกท่าน แต่พวกท่าน ก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง ไม่ใส่ใจ ไม่ใส่ใจความเป็นพระเป็นสมณะภิกษุเณรภิกษุอุบาสกอุบาสิกาที่จะปฏิบัติธรรม ที่ลึกลงไปลึกลงไปเพื่อสร้างคุณประโยชน์อันมหาศาลให้กับ บรรพบุรุษของเรา เห็นไหมว่าสัตว์นรก มันก็รอพระ ผู้บริสุทธิ์ ไปโปรดมัน อย่างพระมาลัย อย่างพระโมคคัลลา แล้วมันอีกกี่ร้อยปี10 ปีอีกเท่าไหร่แล้วกว่ามันจะได้พบ มันไม่ต่างกัน นั้นมาถึงพยายามเคี่ยวเข็นศิษย์ทุกคน ไม่ได้โกรธเกลียดเพราะท่านเหล่านี้ หรือพวกท่านไหนไม่ได้ญาติฉัน ไม่ใช่พี่น้อง แม้เราจะไม่เกิด ในอุทธรณ์กันแต่ความผูกพันที่เกิดอยู่ในชาติ และความเป็นศิษย์ที่ท่านมอบให้ ความเอ็นดูความรัก ในตัวพวกท่านต่างหาก ถึงพยายามชี้ว่าท่านควรทำอะไร ไม่ใช่เกิดประโยชน์เพื่ออาตมา แต่เกิดประโยชน์พวกท่านทั้งหลายเพื่อบรรพบุรุษของท่าน ท่านอาจจะเกิดมาเพื่อบรรพบุรุษ ท่านอาจจะได้บวชเนี่ยเพราะว่าเพื่อบรรพบุรุษของท่าน ท่านอาจจะได้ปฏิบัติเพื่อบรรพบุรุษของท่าน เพราะฉะนั้นท่านต้องทำให้ดี ท่านถึงจะเข้าถึง สัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ เมื่อท่านทราบความจริงแล้วการท่านทั้งหลายจะก้าวล่วงพ้นจากโลกใบนี้ได้อย่างสง่างาม ท่านจะไม่พบความมืดอีก ชั่วกับชั่วกัน ท่านจะได้พบแสงแห่งสว่าง ทูต เรียกว่า ชั่วนิรันดร นั้นเมื่อท่านมองเห็นทุกอย่างท่านย่อมแจ้งกับจิตของท่านทุกอย่าง ท่านทำอะไรจะไม่ผิด นั้นสิ่งที่ท่านควรประพฤติปฏิบัติ มาพยายามพร่ำสอน ไม่ใช่ไปโกรธเกลียดชังอะไรเพราะความรักในพวกท่าน ความเห็นใจพวกท่านอุตส่าห์เสียสละมา ทั้งที่เป็นพระมาบวชเณรมาบวชมาศึกษามามอบตัวเป็นศิษย์แม้ที่เป็นคฤหัสถ์มาตั้งใจฟังประพฤติปฏิบัติ ฉันก็อยากให้เกิดประโยชน์มากๆ เกิดความจริงแห่งชีวิตของทุกคน อยากให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จทั้งทางธรรมและทางโลก อยากจะให้คนของอาตมา เป็นผู้ประกอบด้วยบุญ เป็นผู้ประกอบด้วยกุศล เป็นผู้ประกอบด้วยสิ่งอันดีงาม หาความทรามสักน้อยนิดไม่มีในจิตในสันดาน จำไว้ว่า เราไม่เคยพูดดีใครลองพูดดีดูสิ เราไม่เคยอ่อนน้อมใครลองอ่อนน้อมดู และเราจะรู้จิตตนเองว่าเนี่ยการฝึกฝนจิตและชนะจิตตนเองสุดยอดแห่งความชนะ ทั้งปวง เมื่ออาตมาพูดอยู่เสมอว่า ตนเตือนตนไม่ได้แล้วใครจะเตือน อาตมาหวังว่า คงฟังรู้เรื่อง คงฟังแล้วได้ประโยชน์ คงไม่เหนื่อย ไม่เสียที ที่พยายามส่งกระแสธรรมเข้าไปในจิตของพวกท่าน ให้ระลึกรู้ตามให้ได้ ให้มีความเข้าใจในธรรมของพระผู้มีพระเจ้าให้ได้ ให้รู้จักตัวเองให้ได้ เราจะทำให้คนอื่นทุกข์ รู้ไหมว่าใครทุกข์ก่อนเราเนี่ยทุกข์ก่อน และต่อไปก็ทุกข์แสนทุกข์ ทุกข์บวชทุกข์ เพราะเป็นกรรม เราจะทำให้คนอื่นสุขรู้ไหมใครสุขก่อนเราเนี่ยสุขก่อน และได้ความสุข มหาสุข ยอดแห่งสุข ยอดแห่งชัยชนะอย่างแท้จริง ทิตังเมทิตังเม ชนะตนนั่นแหละเป็นดีที่สุด พระราชาไปรบทัพจับศึก ได้ชัยชนะมาก็แห่แหนมา ชาวนาผู้หนึ่ง บวชในพระพุทธศาสนา หลังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว บวชอยู่ถึง6 ครั้ง วันหนึ่ง เมื่อกระแสธรรมจะเกิดขึ้นแก่เขา เขาเกิดความเบื่อหน่าย เขาสึกมาต้องไถนาเบื่อหน่ายเบื่อไถนาเหนื่อยก็ไปบวช หายเหนื่อยก็มาไถนา อยู่กับภรรยากับลูกอยู่อย่างนี้ วันหนึ่งคิดได้ชีวิตของเราเวียนอยู่อย่างนี้หรือ หาสาระไม่ได้หาแก่นสารไม่ได้ เราเกิดมาเพื่อสิ่งเหล่านี้หรือ แล้วก็วัดดูไอ้สิ่งที่เราอยู่กับสิ่งที่เรา เคยไปอยู่ใต้ร่มพากันว่าเป็นยังไงรู้ว่าสิ่งนั้นสุขเหลือเกิน ตัดใจแน่วแน่คราวนี้ ละทิ้งทุกอย่าง เดินเน่วไป สู่ อารามของพระภิกษุสงฆ์ ผู้สืบสาย มาจากองค์พระริยเจ้า เมื่อพรานพระราชาแห่แหนมาพระอาจารย์ ประกาศตนเองมัน ทิตังเมทิตังเมเรานี่ชนะแล้วเราชนะแล้วหมายถึงชนะตนเอง พระราชาสงสัยดูก่อน เจ้าผู้นั้น เจ้าว่าเจ้าชนะชนะอะไรเรานี่ชนะไปรบข้าศึกมา ข้าแต่ราชาผู้เจริญ ท่านเป็นพระราชา ท่านชนะมาข้าพเจ้าไม่วะไม่ได้เถียงแต่วันหนึ่งเขาก็ต้องมารบกับท่าน ท่านจะต้องรบอยู่กับข้าศึกตลอดไปท่านคิดว่าท่านจะชนะตลอดไปหรือ แต่เราที่ชื่อว่าชนะชนะตัวเองชนะใจตนเองที่ลุ่มหลงอยู่ในโลกีวิสัย เราจะไปบวชในสำนัก ของพระผู้มีพระภาค เราไม่เอาแล้ว นั่นคือความชนะจริงๆสงบจริงๆพระราชาเป็นผู้มีสติปัญญา เป็นผู้มีวิสัยแห่งการบรรลุธรรมฟังเท่านั้นน่ะไปด้วย พวกทหารเหล่านั้นทิ้ง มีดทิ้งไม้ไปด้วย คนสมัยก่อนเขาฟังแล้วเขานึกเขาตรึกเขาคิด คิดสิ่งที่ผ่านมากับคิดถึงในปัจจุบัน คิดในสิ่งที่ คนอื่นพูด ทิ้งหมดเขาไม่เห็นแก่สิ่งอะไรแล้วเขาไป มันสิ่งเหล่านี้อยากจะสอนทุกท่าน ปฏิบัติธรรมมันต้องมีสติมีสมาธิมีปัญญาปัญญาคือตองตามความจริงให้รู้จักคิดหาหลักของความเป็นจริงของความถูกต้องจริงๆเถอะ อย่าถูกความครอบงำด้วยกิเลสตัณหาทิฏฐิมานะอาสวะใดๆเลย และท่านจะต้องบรรลุธรรมแน่นอน คนทำงานอย่างไรย่อมได้ประสบความสำเร็จในงานนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมผู้เห็นในธรรมย่อมบรรลุธรรมอย่างแน่นอนมิต้องสงสัยคือความดีคือกุศล ท่านไม่ใช่คนโง่ท่านเป็นคนฉลาด จงใช้ความฉลาดของท่านให้ถูกทิศทางเถอะ และชีวิตท่านจะดำรง อยู่ด้วย สุดยอดแห่งความดี ท่านจะต้องเข้าถึง โลกุตตรธรรม อย่างไม่ต้องสงสัย ถึงบอกว่าจงทำวันนี้ให้ดี เวลามีค่า จงรักษาเวลาที่มีค่าของท่าน ทุกเวลาที่จะผ่านไป อย่าให้บรรพบุรุษเราสัตว์น้อยเล็กใหญ่ต้องน้ำตาตก แสนทุกข์แสนเวทนาอีกต่อไปเลย จงมีเมตตาต่อเขาเถอะ จงปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาตลอดเวลาเถอะแผ่กุศลให้เขาตลอดเวลาเถอะ แต่สิ่งเหล่านี้จะแผ่ได้หมายถึงท่านต้องทำแต่ความดีนะ ท่านต้องมีกุศลนะท่านต้องไม่ทำบาปทำกรรมทำเวร ทำสิ่งจังไรหายนะใดๆนะ ท่านต้องเป็นผู้ ไว้ซึ่งทรงศีลและธรรมนะ สิ่งที่ให้เขา ก็เหมือน สิ่งที่บริสุทธิ์เหมือนทรัพย์ของท่านมาหาได้มาด้วยสุจริต แห่งการงาน ท่านให้ใครเงินนั้นบริสุทธิ์ แต่เงินที่ไปปล้นจี้ลักขโมยมาให้เขามันไม่บริสุทธิ์ มันจะทุกข์ทั้งผู้ให้และผู้รับ ท่านจงจดจำตรงนี้ไว้ ก็หวังว่าคงจะฟังเข้าใจ สุดท้าย ขอกุศลผลบุญ ของบุรพาจารย์ทุกองค์ทุกท่าน จงมาดลบันดาลให้พวกท่านทั้งหลาย ผู้ใคร่ในธรรมปฏิบัติธรรมจงบรรลุธรรมทั้งปวง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงเป็นผู้มีสติมีสมาธิมีปัญญา จงเป็นผู้ทรง ศีลทานภาวนา จงสำเร็จด้วยวิชาอย่างแท้จริง เป็นผู้ละทิ้งอวิชชาทั้งมวลจนหมด ขอให้พวกท่าน ทั้งหลายเหล่านี้ จงได้กุศลผลบุญแห่งบูรพาจารย์กระแสแห่งบูรพาจารย์ จงทำให้ท่านนั้น ได้มีจิตที่สว่าง รู้เหตุรู้ปัจจัย แห่งการกระทำตนเองว่า อะไรควรไม่ควรและขอให้ท่านแจ้งในการกระทำและขอให้ท่านก้าวล่วงพ้นจากสามัญญสัตว์ไปสู่โลกิ กุตระ ในเร็ววันนี้ ในชาตินี้ภพนี้ด้วยกันทุกๆท่านเทอญ